สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ คลิปนี้ก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์พี่น้อง มาออกกำลังกายพี่น้องนะครับ อากาศดีนะครับ มาอยู่ท่งไฮ่ท่งนา มาอยู่บ้านเฮาพี่น้อง ช่วงนี้ก็ลาออกจากงานเนาะพี่น้องนะครับ มาอยู่บ้านเฮาก็บ่มีแรงกดดันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานก็มีแรงกดดันทุกองค์กรเนาะครับ บ่ได้สู้แรงกดดันได้ แต่ว่าผมก็สู้ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าก็มีด้วยปัจจัยหลายอย่างเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็มาเบิ่งพ่อตาเพิ่นป่วยพร้อม แล้วก็จากแรงกดดันบางสิ่งบางอย่างก็ต้องตัดสินใจลาออก บังเอิญพ่อตาเพิ่นก็ป่วยก็เลยตัดสินใจลาออกมาอยู่บ้าน มาอยู่บ้านเฮาก็อากาศดีพี่น้อง มาเลยออกกำลังกายพี่น้อง มาอยู่บ้านนาเรา มาอยู่บ้านเฮาก็บ่มีแรงกดดันพี่น้อง เฮาก็บ่มีแรงกดดันพี่น้อง น้องนะครับเนาะ มาออกกำลังกาย ยามเช้าสิแล่นออกกำลังกาย บริเวณนี้ตลอดพี่น้อง อ้อมบ่อ เนี่ยบ่อใหญ่พี่น้อง ซึ่งบ่อใหญ่นี่อาจจะเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของบ้านผมเนาะพี่น้อง บ่อใหญ่ บ้านโนนสร้างไพรเนาะพี่น้อง ได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์ก็สบายใจนะครับพี่น้อง อยู่ในบริษัทหรือว่าองค์กรก็คนหลายคนนะครับ ต่างคนก็พยายามชิงดีชิงเด่นกันเพื่อเอาผลงานอวดนายนะครับ แล้วก็บางคนก็โอเคครับ เอาความสามารถโชว์นายนะครับ บางคนก็พยายาม เอาเอิ้นจั่งใดล่ะ เหยียบหัวหมู่ขึ้นนะครับ บางคนก็เหยียบหัวหมู่ขึ้น เมื่อขึ้นไปแล้วก็ยังหันมาเบิ่งผู้ที่เหยียบบ่าเขาแล้วดึงเขาขึ้นไปนำก็ยังดี ผู้ลางคนก็พยายาม เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ เอาผลงานผู้อื่นโชว์นายนะครับ เพื่อให้ตัวเองได้ขยับขึ้นนะครับ กลั่นแกล้ง มีทุกรูปแบบนะพี่น้องเนาะ อันนี้มันก็เป็นบางส่วน ผู้ดีเพิ่นก็หลายอยู่ดอกพี่น้องนะครับ เอิ้นหยังล่ะ เขาเอิ้นหยังพี่น้อง ทำงานก็ทำงานโดยคำเว้าเนาะพี่น้องเนาะ แรงกดดัน มาอยู่บ้านเฮาก็เลยรู้สึกสบายใจ ปลอดโปร่งพี่น้อง ถึงแม้อาจสิทำงานหนักไปหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานในบ้านเฮามันอาจสิหนัก ใช้แฮง แต่มันก็สบายใจพี่น้อง มื้อนี้ได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์ ทุกเช้าเลยผมจะมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่บ่อใหญ่พี่น้อง ครับ สวย นี่คือบ่อใหญ่ มันเป็นสัญลักษณ์ของบ้านโนนสร้างไพรนะพี่น้อง ทำงานอยู่ในองค์กรก็รู้สึกผิดหวังคนบางคนพี่น้อง บางคนก็ทำงานแบบมีอคติส่วนตัว เอาความรู้สึกส่วนตัวมาร่วมในการทำงานนะครับ บ่ว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัว นี่เป็นเรื่องงานนะครับ บ่แยกแยะนะครับ สังคมไทยก็เลยเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ผู้ใหญ่ก็หลงอำนาจเจ้าของ ผู้น้อยก็พยายามเลียหัวหน้านะครับ บ่มีความสามารถ เด็กใคร เด็กผู้ใด เด็กไผ เด็กมันพี่น้อง ผู้ใดบ่มีแบ็ค บ่มีผู้ใหญ่หนุนหลังก็เจริญยากพี่น้อง เติบโตยากพี่น้อง นี่คือสังคมไทยนะครับ บ่ว่าที่หน่วยงานใดพี่น้อง ครับ ช่วงนี้มาเฮ็ดนาพี่น้อง ถืกจังหวะพ่อตาเพิ่นป่วย เพิ่นบ่สบายพี่น้อง ก็เลยได้ลาออกพร้อม แล้วก็เหตุปัจจัยหนึ่งก็จากแรงกดดัน เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายนะครับพี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวเอาบรรยากาศการออกกำลังกายพี่น้องเบิ่งพี่น้อง สำหรับเช้านี้พี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนา อากาศเย็นดีพี่น้อง บ่มีมลภาวะ บ่มีควัน นอกจากบ่มีมลภาวะทางกายแล้ว บ่มีมลภาวะทางใจนะพี่น้อง บ้านเฮา พี่น้อง มีแต่อากาศบริสุทธิ์ มีแต่ความจริงใจ ชุมชนนำบ้านเฮาเป็นชุมชนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ ให้โอกาสกันพี่น้องนะครับ อีกมุมหนึ่งครับ อีกมุมหนึ่งของบ่อใหญ่พี่น้อง เอาถ่ายไปเบิ่งพี่น้อง โอ้ หน้ายังบ่ล้างเด้อพี่น้อง หัวแต่ตื่น ตื่นขึ้นมาก็มาแล่นออกกำลังกายพี่น้องนะครับ ออกกำลังกายแล้วก็กระปรี้กระเปร่านะครับ สบายใจพี่น้อง ผมลาออกจากงานก็ แรงกดดันก็สู้ได้เยอะทุกพี่น้อง มันถึกจังหวะ จังหวะมาซอยแม่บ้าน แล้วก็พ่อตาเพิ่นเป็นคนป่วย ผู้ป่วยติดเตียงเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้ลาออก ตามว่าแรงกดดันน่ะมีทุกที่เนาะครับพี่น้องเนาะ ก็สู้ได้อยู่ดอก แต่ว่าบังเอิญมันประจวบเหมาะครับ พ่อตาเพิ่นเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็เลยได้ลาออก แต่ตามความรู้สึกมันก็บ่มีความรู้สึกที่ดีปานใดครับ สถานการณ์ที่เคยเจอเนาะครับพี่น้อง นะครับ บางคนก็เอาความรู้สึกส่วนตัวในการทำงานนะครับ มันเป็นรู้สึกที่บ่ควรสิเอาเข้ามาร่วมในการทำงานพี่น้อง บรรยากาศมาเบิ่งพี่น้อง ครับ ตอนนี้ออกกำลังกายมาแล้วพี่น้อง แล่นอ้อมบ่อมื้อละรอบ ปกติช่วงอายุ 30-40 ปี สิแล่นอ้อมบ่อมื้อละสองรอบพี่น้อง เช้าสองแลงสองพี่น้อง สุขภาพดีพี่น้อง หลังจากไปเฮ็ดงานในกรุงเทพฯก็รู้สึกว่าสุขภาพบ่ค่อยดี เพราะว่าบ่ค่อยได้ออกกำลังกายพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสมาบ้าน ผมสิออกกำลังกาย แล่นอ้อมบ่อตลอดพี่น้อง นี่คือซุ้มประตูวัด วัดศรีวิไลบ้านโนนสร้างไพรพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปผมไตเติ้ลสิมีซุ้มประตูพี่น้อง นี่แหละครับ ซุ้มประตูที่อยู่ในไตเติ้ลของช่องวรพล.อีสานบ้านโนนพี่น้อง งามบ่พี่น้อง โอ้ หัวกระทรงลานพี่น้อง ทางเข้าบ้าน ครับ หลังจากแล่นออกกำลังกายมานะครับ ก็มานั่งพักอยู่หน้าบ้านนะครับ รอถ้าใส่บาตรนะครับ พักออกกำลังกายจักหน่อยก็สิไปใส่บาตรแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องไปใส่บาตรนำกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม นะครับบรรยากาศ ออกกำลังกายแล้วก็ใส่บาตรนะครับมื้อนี้เป็นคลิปไปออกกำลังกายรอบบ่อแล้วก็มาทำบุญใส่บาตรพี่น้อง ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขออานิสงส์ผลบุญที่ผมทำบุญตักบาตรมื้อนี้ ให้พี่น้อง FC นะครับเจริญรุ่งเรืองสู่ผู้สู่คนนะครับ จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและติดตามคลิปวรพล.อีสานบ้านโนน ซอยเป็นกำลังใจให้ไปเรื่อยๆเด้อครับ ขอให้อยู่ดีแม่ขอให้โชคๆมันๆเด้อพี่น้องสวัสดีครับ บ๊ายบาย